สวัสดีค่ะ YuiLund จากประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้ก็ออกมาข้างนอกค่ะ เพื่อมาตามหาเห็ดชนิดหนึ่งนะคะ ที่ออกมาในช่วงของฤดูใบไม้ผลิค่ะ ก็คือ Vårmusseron นะคะ ซึ่งเห็ดชนิดนี้นะคะ ก็จะพบขึ้นตามสนามหญ้านะคะ เราก็เจอแล้วค่ะตำแหน่งหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็เป็นตำแหน่งเห็ด Vårmusseron ค่ะ ที่เราเจอนะคะ เราปั่นจักรยานผ่าน เราก็เห็นว่ามีหญ้าขึ้นสูง เป็นลักษณะวงแหวนนะคะ เราก็เลยแวะดูค่ะ ปรากฏว่าก็มีเห็ด Vårmusseron นะคะ จากตำรานะคะ ก็ระบุไว้ว่าเห็ดชนิดนี้นะคะ ชอบขึ้นในบริเวณสนามหญ้าค่ะ ทุ่งหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็ทุ่งหญ้าตามชายป่าค่ะ ซึ่งจะเป็นบริเวณที่มีหินปูนนะคะ แล้วก็เห็ดก็จะขึ้นเป็นกลุ่มๆนะคะ เรียงตัวเป็นวงแนวยาวค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูเห็ดใกล้ๆนะคะ เห็ดชนิดนี้ก็จะขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ก็ระหว่างเดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนาเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าบางทีก็จะมีขึ้นมาเร็วมากค่ะ ในช่วงเดือนเมษานะคะ แล้วก็สามารถมีให้เก็บถึงเดือนกรกฎาเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆค่ะ อันนี้ก็เห็ดก็แก่แล้วค่ะ น่าจะขึ้นมานานพอสมควรละ นี่นะคะก็จะมีขึ้นเป็นแนววงยาวเลยค่ะ เราจะเก็บแต่ละดอกไปให้ดูลักษณะใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกที่ยังไม่แก่มากนะคะ เดี๋ยวจะพยายามดึงออกมา ทั้งหมด นี่นะคะ พอดึงเห็ดมานะคะ แล้วก็มาดูใกล้ๆกลิ่นจะหอมเหมือนแป้งนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าดอกที่แก่ขึ้นนะคะ ก็จะมีหนอนมากัดกินชอนไชนะคะ โอเคค่ะ เราก็เก็บรวบรวมเห็ดมานะคะ เพื่อจะพามาดูลักษณะต่างๆค่ะ เรามาเริ่มดูจากหมวกเห็ดกันก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าหมวกเห็ดก็จะมีสีขาวนวลๆสีด้านๆนะคะ พอแก่ขึ้นสีมันก็จะเข้มขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกแก่ที่บานแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นดอกอ่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นสีนวลๆ แล้วก็มีสีน้ำตาล อยู่ตรงตรงกลางของหมวกเห็ดนะคะ แล้วก็ลักษณะสังเกตก็คือตอนที่เป็นดอกเล็กๆอะค่ะเขาจะเป็นดอกที่แบบมีลักษณะแบบโค้งนูนนะคะ นี่เราจะเห็นว่าโค้งนูน แล้วก็ขอบหมวกเขาก็จะงุ้มเข้า ขอบหมวกจะงุ้มเข้านะคะ แล้วถ้าดอกแก่มากขึ้นเขาก็จะแบนๆไปนะคะ ก็จะไม่ไม่ได้มีลักษณะโค้งนูน ดอกก็จะเป็นดอกแบนๆไป แต่ว่าขอบหมวกเห็ดก็ยังงุ้มเข้าอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นดอกอ่อนอีกดอกหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นลักษณะโค้งนูน ขอบหมวกเห็ดงุ้มเข้านะคะ งุ้มเข้าหาขาเห็ดค่ะ แบบนี้ ที่เราค้นคว้าหาอ่านจากตำราเห็ดต่างๆนะคะ ก็จะบอกว่า หมวกเห็ดนะคะ จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางได้ตั้งแต่ ห้า เซนติเมตรนะคะ จนถึง สิบห้า เซนติเมตรค่ะ เรามาดูกันที่ขาเห็ดนะคะ ขาเห็ดก็จะมีสีขาวนวลๆค่ะ ก็จะมีสีที่เหมือนกับหมวกเห็ดเนาะ แล้วก็ขาเห็ดนะคะ ก็จะมีความกว้างประมาณ สอง เซนติเมตรนะคะ ถึง สี่ เซนติเมตร ความกว้างนะคะ แล้วก็ความสูงของขาเห็ดก็จะราวๆ สามถึงเจ็ด เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ที่ขาเห็ดจะไม่มีวงแหวนนะคะ ถ้าบีบขาเห็ดดูนะคะ ขาเห็ดก็จะแข็งนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะที่โค้งแล้วก็หนาขึ้นเล็กน้อยนะคะ ตรงปลายเห็นไหมคะว่ามันจะมีแบบลงมาแล้วก็จะมีโค้งนิดนึง ที่ฐานเห็ดก็คือที่ส่วนที่ติดกระดินนะคะ จะเห็นชัดในดอกเล็กนะคะ ถ้าดอกใหญ่แล้วก็จะเห็นไม่ชัดเจนนะคะ ต่อมาค่ะ ใต้หมวกเห็ดนะคะ ก็จะเป็นครีบค่ะ สีนวลๆนะคะ แล้วก็เรียงตัวอยู่กัน อยู่ติดๆกันนะคะ เรียงตัวกันอย่างหนาแน่นอยู่ใต้หมวกเห็ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะอับสปอร์นะคะ ที่อยู่ใต้หมวกเห็ดนะคะ จะเป็นครีบเรียงตัวกันหนาแน่นนะคะ ในดอกอ่อนก็เช่นกันนะคะสำหรับเนื้อเห็ดนะคะ ก็จะเป็นสีขาวค่ะ แล้วถ้าดมดูก็จะมีกลิ่นคล้ายแป้งนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของเนื้อเห็ดนะคะ ที่เราผ่าให้ดูอันนี้ก็เป็น Vårmusseron อีกโซนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็แก่แล้วค่ะ จะเห็นว่าเขาก็ขึ้นเป็นวงแนวยาวนะคะ เห็ดชนิดนี้นะคะ ก็ควรปรุงให้สุกดีก่อนที่จะนำมารับประทานนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษได้ค่ะ ก็คืออาจจะมีปวดท้องอาเจียนอาหารไม่ย่อยนะคะ การหุงต้มให้สุกดีก่อนก็คือนำไปทำให้สุกนะคะ ด้วยความร้อนอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าเก็บเห็ดชนิดนี้มาได้ในปริมาณมากนะคะ ตามที่เราเคยได้ยินพี่ๆเขาพูดกันก็คือ ถ้าจะเก็บไว้กินนานๆก็คือ ต้มหรือนึ่งค่ะ แล้วก็แบ่งใส่ถุงเก็บแช่แข็งไว้กินค่ะ ถ้าท่านใดเจอเห็ดนี้นะคะ ในสนามหญ้าในเมืองนะคะ หรือว่าตามสวนสาธารณะนะคะ ก็ควรที่จะระมัดระวังและศึกษาพื้นที่นั้นให้ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่มีสารเคมีสะสมในดินนะคะ หรือว่ามีมลพิษนะคะ ที่อาจจะสะสมอยู่ในเห็ดแล้วอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเราได้เมื่อรับประทานเข้าไปนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำว่าให้เก็บตามทุ่งหญ้าที่อยู่ตามชายป่าค่ะ ซึ่งจะปลอดภัยกว่าทุ่งหญ้าหรือสนามหญ้าที่อยู่ในเขตเมืองนะคะ ถ้าท่านใดที่จะเริ่มกินเห็ดเป็นครั้งแรกนะคะ ไม่ว่าเห็ดชนิดใดนะคะ เราก็ควรที่จะมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ก่อนค่ะว่าเราเก็บถูกชนิดนะคะ แล้วก็ปรุงให้สุกดีก่อนนำไปรับประทานค่ะ แล้วก็ไม่ควรทานในปริมาณมากในครั้งแรกนะคะ ควรทานแต่พอควรค่ะ เพื่อดูว่าร่างกายเราตอบสนองอย่างไรกับเห็ดชนิดนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเห็ดที่กินได้ แต่ก็มีหลายชนิดนะคะ ที่กินเข้าไปแล้ว แต่ละคนแสดงอาการอาหารเป็นพิษอย่างใดอย่างหนึ่งจากเห็ดที่รับประทานเข้าไปค่ะ เช่นอาหารไม่ย่อยอาเจียนปวดท้องเป็นต้นนะคะ โอเคค่ะ เราก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นสาระประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาเกี่ยวกับเห็ดชนิดนี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอของเรานะคะ เราก็ทำเป็นข้อมูลเบื้องต้น ให้ได้รู้จักกับเห็ดชนิดนี้นะคะ เราขอแนะนำว่าควรศึกษาเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลอื่นๆประกอบด้วยนะคะ ไม่ควรที่จะเชื่อจากคลิปวิดีโอเราอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ควรที่จะศึกษารอบด้านจากหลายๆแหล่ง เพื่อประกอบการพิจารณาว่าใช่หรือไม่และควรกินหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีข้อแนะนำใดๆเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะ จาก YuiLund ประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ